สมเด็จพระสังฆราชทรงประทานพรปีใหม่นะคะ พระองค์ท่านชี้เรื่องของความกตัญญูคือเครื่องหมายของคนดี เป็นคุณธรรมนำทางชีวิตให้รุ่งโรจน์ไม่มีวันตกต่ำ แล้วก็ขอให้ปวงชนชาวไทยนั้นยึดมั่นเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้มั่นคงค่ะ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนื่องในอภิลักขิตสมัยขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ประธานพระคติธรรมความว่า บัดนี้บรรลุอภิลักขิตสมัยขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า วาระเถลิงศกเช่นนี้ เป็นเวลาที่ทุกคนควรเพิ่มพูนขวัญและกำลังใจให้ทวีขึ้นอย่างมั่นคง เพื่อสร้างเหตุเสริมปัจจัยในการประกอบคุณงามความดีสืบไป ตลอดปีที่ผ่านมาคนไทยจำต้องประสบความสูญเสีย อันยังให้เกิดความโทมนัสอาลัยอย่างใหญ่หลวง กล่าวคือการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทั้งยังเผชิญพยันภัยตรายอย่างหนักหน่วง ทั้งธรณีพิบัติภัย ยุทธภัย และอุทกภัย เป็นที่ประหวั่นพรั่นพรึงกันทั่วหน้า แต่ท่ามกลางความทุกข์ทั้งปวงนั้น คุณธรรมสำคัญซึ่งเป็นรากฐานของสังคมวัฒนธรรมและวิถีชีวิตไทย คือความกตัญญูกตเวที กลับแจ่มจรัสเด่นชัดขึ้น อุปมาดุจแสงอรุณที่เรื่อเรืองขึ้นในยามมืดมน ดังจะเห็นประจักษ์ว่า แม้ในยามทุกข์ยาก ทุกคนทุกฝ่ายต่างแสดงความกตัญญูกตเวที รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ผู้ทรงเป็นแม่ของแผ่นดิน โดยสมฐานะแห่งความเป็นลูกไทย ในขณะเดียวกันก็ยังเต็มเปี่ยมด้วยน้ำใจกตัญญูกตเวทีต่อมาตุภูมิ ต่างร่วมแรงร่วมใจกันบำบัดทุกข์บรรเทาภัย อุทิศสรรพกำลังเข้าช่วยป้องกัน ปกป้อง คุ้มครอง และเกื้อกูลเพื่อนร่วมชาติ ให้สามารถผ่านพ้นวิกฤตการณ์นานานำพาขวัญและกำลังใจให้ฟื้นฟูคืนคง ด้วยเจตจำนงจะสนองคุณของผู้เสียสละ รักษาปณิธานของบรรพชน ผู้สู้อุตสาหะปกป้องคุ้มครองประเทศชาติ ให้ยืนยงสืบมานับร้อยนับพันปี ณ โอกาสเถลิงศกใหม่นี้ จึงขอเชิญชวนทุกท่าน จงเทิดทูนความกตัญญูกตเวทีไว้ เป็นคุณธรรมประจำชีวิต ให้เพียรคิดถึง ซาบซึ้งพระคุณบุพการีของตน และของมหาชนทั้งหลายอยู่ทุกขณะจิต เมื่อใดที่บุคคลตามรำลึกถึงพระคุณท่าน และปรารถนาจะสนองพระคุณท่านอยู่เสมอ เมื่อนั้นเขาย่อมปิดประตูโอกาสที่จะคิดชั่ว พูดชั่ว และทำชั่ว คนโบราณจึงมักกล่าวว่า คนกตัญญูกตเวทีชีวิตไม่มีวันตกต่ำ เหตุที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะผู้มีกตัญญูกตเวทิตาธรรมอย่างจริงใจจักเป็นที่ไว้วางใจได้สนิทเป็นมิตรที่น่ารักใคร่เพราะมีอัธยาศัยน่ารักไม่เนรคุณไม่ลอบทำร้ายไม่กล้าประพฤติทุจริตเสียหายซึ่งจะทำให้บิดามารดาอุปัชฌาย์อาจารย์ตลอดถึงพระมหากษัตริย์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ต้องทรงพระโทมนัสหรือต้องเสียใจ หากแต่จะหมั่นเพิ่มพูนจริยธรรมให้งอกงามขึ้นในตนเพื่อสนองพระคุณของบุพการีโดยมุ่งหมายให้ท่านได้ชื่นใจจะคอยระวังรักษาเกียรติเพื่อไม่ให้ใครตำหนิติเตียนกระทบกระเทือนไปถึงเกียรติของบุพการีวงศกุลสถาบันและชาติบ้านเมืองของตน สมด้วยธรรมภาษิตที่ว่านิมิตตัง สาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตาแปลความว่าความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดีด้วยประการฉนี้ ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและคุณงามความดีที่ทุกท่านร่วมกันบำเพ็ญเป็นเครื่องจรรโลงสันติสุขสู่ประเทศชาติและประชาชนดลความสมนัตพระราชหฤทัยให้บังเกิดในสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าทั้งสองพระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ พร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์เพื่อจะได้ทรงเทียบเพ็ญด้วยพระบารมีธรรม และขอให้ปวงประชาชาติไทยจงสำเร็จสมมโนรสในสรรพกิจอันประกอบด้วยธรรมจรรยานำความผาสุกเกษมสารมาสู่พี่น้องร่วมชาติตลอดพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยทั่วหน้ากันเทิน